สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับผม สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านเนาะ ก็เป็นคลิปแรกของวันนี้นะ FC นะ เมื่อคืนเราก็สนุกสนานกันนะครับพี่น้องเนาะ อยู่ที่บ้านเกิดของผมนะฮะเนาะ นะครับ เมื่อคืนนี้โอ้โห จัดเต็มที่เต็มคาราเบลเลยนะฮะ FC นะ ก็วันนี้ผมมาทำคลิปนะฮะ นะ วันนี้นะฮะ เราจะตั้งต้นดอกเงินนะฮะ ทำบุญนะ FC นะ ทำบุญนะครับ วันนี้เนาะ แล้วก็เอาไปถวายพรุ่งนี้นะครับผม นะ <coughs> วันนี้ก็มาสนุกสนานกันนะครับ ในวันปีใหม่นะฮะเนาะ ปี 66 นะฮะ FC เนาะ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านทุกคนเลยนะครับผมเนาะ วันนี้ก็ <laughs> เพิ่งตื่นนะ ช่วง 9 โมงกว่าๆ นะฮะ ก็เลยเดี๋ยวพี่น้อง FC คิดถึงนะครับ ก็เลยมาทำคลิปเนาะ วันนี้ก็เราทำบุญครับพี่น้อง ทำบุญ นี่นะฮะ
ม่วนซื่นโฮแซว นี่ ประเพณี
สวัสดีครับ นี่น้าสาวของผมนะฮะ
นี่คือ FC พ่อใหญ่ลิง
<laughs>
ทำบุญ
ครับ วันนี้เราตั้งต้นดอกเงินนะฮะ
หันเอาพ่อใหญ่โกหน่อย สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อใหญ่โก
ครับผม ครับ <laughs> พ่อใหญ่โก
คนญี่ปุ่นเด้อนี่ คนญี่ปุ่นเด้อ มาแต่เมืองนอกญี่ปุ่น
ก็เป็น FC นะ FC เนาะ ก็เดินทางนะ มาจากไต้หวัน
พูดแล้ว
<laughs> ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นไม่ใช่ไต้หวัน ญี่ปุ่นเนาะ
โยโกะ
โยโกะ
โยโกะ ดาดา ดาดา
ดาดาเลยนะครับผม ก็ <coughs> นะ เราตั้งต้นดอกเงินนะครับ ในวันนี้นะฮะ FC โอ้ แม่ผู้ใหญ่คือก๋ายวะ <laughs> นะ ก็ปีใหม่เนาะ เราก็ฉลองปีใหม่เสร็จ ก็ทำต้นดอกเงินนะฮะ ทำบุญนะฮะ FC นะ ก็จะมีพี่น้องนะฮะ ที่อยู่บริเวณนะ บ้านใกล้เรือนเคียงเนาะ เดี๋ยวอีกสักครู่เนาะ ก็จะมาเต็มกันอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็จะมาปักต้นดอกเงินนะครับ วันนี้ก็หลายจุดเลยทีเดียวนะฮะ ที่ทำต้นดอกเงินขึ้นมานะครับผม ทำบุญทำทานนะครับ ผมก็ยังไปไหนไม่ได้เลยนะ FC เนาะ ก็ยังอยู่ตรงนี้ กินกับคุณพ่อคุณแม่นะฮะเนาะ เลี้ยงคุณพ่อคุณแม่นานๆ ได้มากลับบ้านเนาะ ก็จัดให้เต็มที่ไปเลยนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ผมก็จะได้เดินทางกลับนะฮะ นะ ก็จะเข้าไปหาผู้เฒ่าผู้แก่นะที่อยู่ในบ้านเนาะ ก่อนที่จะเดินทางกลับ คือเป็นพ่อของพ่อผมนะฮะเนาะ ผมก็เรียกปู่ทวดนะฮะ ย่าทวดเนาะ ทุกท่าน เดี๋ยวก็ไปกราบนะ ขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านนะฮะ วันที่ 3 นะ ผมก็จะเข้าไปลุยหน้างานเลยนะฮะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่ 2 นะฮะ นะ นี่สนุกสนานกันนะ สนุกสนานกันเลยนะครับผม อ่ะ วันนี้ก็มาครับผม เฮ้อ น้องชายเอาเหรียญนะฮะ <laughs> เอาเหรียญนะฮะ ก็เรื่อยๆ เนาะ เดี๋ยวญาติๆ นะ บ้านใกล้เรือนเคียงได้ยินเสียงเครื่องเสียงเนาะ ก็จะเดินทางมาร่วมทำบุญกันในวันนี้นะครับผม โอเคนะฮะ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ นะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ดูโฆษณาช่องช่างพงไอเดียชาแนลด้วยนะครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ